เอาละเอาละหลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปนานเป็นเดือนๆก็ขอมาอัดคลิปลงให้เพื่อนๆได้รับชมสักหน่อยละกัน เดี๋ยวจะว่าเลิกทำไปแล้ว โอ้โห เปิดหัวมาก็เป็นเกมใหม่เลย Delta Force ของเรานั่นเองนะครับ เกมที่หลายๆคนรอคอยรวมถึงผมด้วยนะครับ เอาละแล้วเป้าหมายในการ หาคลิปของเราในวันนี้คืออะไรวะคนดูแต่ว่าก็น่าจะรู้อยู่แล้วปะเพราะว่าปกคลิปมันบอกอยู่ออกล้านแน่นอนครับ story ในวันนี้เนี่ยเราจะมาฟาร์มจนออกล้านให้ได้นั่นเองนะครับแน่นอนครับว่า1ล้านเนี่ยสำหรับคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นแบบต๊อกต่อยไปเลยแต่สำหรับผู้เล่นใหม่อย่างเราเนี่ยและเกมเพิ่งเข้ามาใน mobile ด้วยเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับ1ล้านเนี่ยและผมเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะครับไม่เคยไปเล่นเวอร์ชั่นไหนมาก่อนเลยก็คือมาเล่นแบบที่เนี่ยที่แรก beta อะไรก็ไม่มีนะครับความรู้ไม่มีเลยนะครับใครมีแบบ trick การฟาร์มเงินหรืออะไรแนะนำก็มาบอกกันได้นะครับแต่ก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสักคนละไลค์ก็ยังดีครับเพื่อนๆอ่ะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมคลิปกันได้เลยครับเติมเกมถูกเติมเกมไวเติมง่ายๆเพียง3นาทีต้อง ZGOTH เลยครับมีเกมให้เลือกเติมมากมายหลายประเภทรวมทั้งเกม Delta Force ที่เปิดมาใหม่ราคาแสนจะถูกอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้ description และในเกมแรกเนี่ยผมวิ่งตามเพื่อนมาช้ามากๆเลยครับเพราะว่าไปเข้าห้องน้ำมารู้ตัวอีกทีกลับมาเนี่ยเพื่อนก็บอกว่าเจอคนแล้ว
น่ะเต็มเลยไอ้จิม คนเต็มเลย
ซ้ายกลาง
นู่นยิงมาแล้ว
บอทหรือเปล่า
บอทอะไร alert ไกลขนาดนี้วะ ข้างในมีนะ ระวัง
แป๊บนึงนะหลอดขีด stamina หมดอ่ะ
อยู่ข้างล่างจิมอยู่ใต้ตีนเรา
อืมเออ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 ผมโดนผมโดน
มาแล้วไอ้จิม
ขึ้นไงวะเนี่ย
โอ้ยเออเรียบร้อย
ขึ้นไงวะเนี่ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ผมอยู่บนบ้านผมตายแล้ว ข้างบนข้างบนก็มีนะข้างบนก็มีนะ ไปยิงเพื่อนทำไมแล้ว
พี่ยิงไอ้เพิร์ททำไมวะ
น็อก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 
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีกเพิร์ทจะพึ่งระเบิด
อยู่ล่างอยู่ล่าง
โอเค อยู่ตรงพี่ บนถนนวิ่ง ขวา ขวาอีกนั่นแหละ
หมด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 
สวยตายหมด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 
สวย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 
พี่แบงค์ชุบหน่อย
เขาเรียก the แบกเขาเรียก the แบกครับเขาเรียก the แบกแบบเนี้ย
หมอ
จะแบก
แบกอีกแล้วแบกแล้ว
หมอ the แบก
ไอหมอ โอ้ปืนดี
นอนชุบก็ได้นะพี่
ได้เหรอ
ได้โคตรเจ๋งอ่ะ
มีคนเสียงมา
ใช่วะ ขอลอง ไม่ได้
ทำไม่ได้เหรอ
<laughs> คนละโหมดหรือเปล่า
<laughs> ลืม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 
<laughs> ไอ้หยา
อุ้ยแต่แม่งเจ๋งว่าพอ
คนบอดแยกยังไง
ได้นะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ยิงไปทั่วหมดเลย ตีแรกเนี่ยถือว่าจบด้วยสวยครับผ่านไปได้ด้วยดีดีนะที่ไม่ตายกันหมดก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูของตี้แรกที่เรายิงกันดีกว่าฮะดูซิว่าเขาฟาร์มอะไรมาให้เราบ้าง
Okay.
ไอ้เชี่ยนี่จะเปิดประตูแม่งเปิดไม่ได้ โอ้ตัวนี้ปืนอย่าง
โอ้โหหักเลยอะ
ก่ำจัดอะ
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่ปืนดีอยู่นะ
ก่อแตกหมดเลย
เฮ้ยแต่ M855 วะ ว่าไม่ได้
โอ้เราลืมเอาของออกจาก safe นี่หว่าคนดู
อุ้ยนี่ก็แสนเหมือนกัน ไหนดูซิ
โอ้มันเปิดไปแล้ว
เราต้องเปิดแล้วแล้วมันมาก่อนเราตั้งนานเสียงปืนที่พี่บอกไง
อุตส่าห์จะมากินแซบคนเดียวซะหน่อย
โอ้โห
ยิงแอมเคิร์ดเฉยเลยกว่า <laughs>
ไอเจมส์แกเอาตัวผมไปทำไม
อะไรตัวนี้ของพี่
ของผมแกดู
ใช่เหรอ
dog tag ก่อนแกดู dog tag ก่อน แกดู dog tag ก่อนโอ้โหอันนี้ปล้นของนะดู
ไหนวะ โอ
dog tag ด้วยนะดู
้
dog tag ด้วย
โอ
เออแต่ผมไม่รู้ว่า
้
มันซ้ำแล้วมันไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าแกเอาไปเถอะแกเอาไปเถอะเพราะว่าผมไม่รู้ไงว่าแบบมันเกมนี้สมมุติว่าถ้าเรายิงแล้วแบบ ซ้ำอ่ะคนดูมันจะไอ้นี่ปะ
เออ
มันจะเป็นของใครวะ
อันนี้พี่ก็ไม่เคยนะ ไม่รู้อ่ะ น่าสนใจลองดูปะล่ะเราลองกันได้นี่ พี่รับ quest นะ
นี่ไงเราเอ้ยเราถอดของแต่งได้เลยพี่
ถอดได้เลยถอดในเกมได้เลย double click ออกมาเลย
เนี่ยเราถอดได้หมดเลยเนี่ยก็แค่ double click ออกมา และในส่วนของตี้แรกที่จัดการไปเนี่ยเหมือนว่าของจะไม่ค่อยดีครับผมก็เลยว่าจะไปเมืองใหญ่ไฮรูทข้างหน้า
เสียงปืนในไฮมีนะ
ยิงไม่โดน
เวลอะไรแล้วครับโอ้โห12แล้วครับพี่เพิ่งมาเล่นได้ 3-4 เกมเองไปเล่นโหมดนั้นมาก่อนอ่ะดิ
พี่แบงค์เราทหารราบคานไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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 
ระเบิดซ้ำ
เหี้ยไม่น็อกวะน่ะ
ตายตาย เป็นกล่องเลยนะพี่ผมยิงตัวนี้เสร็จอะ
หมดแล้วทั้งนั้นอ่ะ
อ่า
แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายฮะตี้ต่อมาเนี่ยไม่ได้ยิงสักตัวเลยครับเนื่องจากกระสุนที่ผมใช้เนี่ยเป็นกระสุนลูดเนื้อครับมันก็เลยยิงเกราะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนจะมีตี้ที่อยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับเหมือน2ตี้เนี่ยเขาจะไฟท์กันผมเนี่ยได้ยินเสียงอยู่ข้างบนครับ
มีคนนะเนี่ย บนหัวเราเนี่ย
ปั๊มยาอยู่ มีระเบิดไหม
ใช่เหรอ
ตายเลยตายเลยตายเลย
แล้วขึ้นไปเอาไวจังอะ
เคลียร์ตี้ในไฮได้ยังไม่ทันไรเก็บของยังไม่ทันจุใจเลยฮะอยู่ๆก็มีอีกตี้เข้ามาแจมแล้วเอาไงดีล่ะทีนี้ก็ต้องไฟท์กันต่อฮะ
โอ้ยโดนสแกนมาสแกนมา
และดูเหมือนว่าตี้ที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะเป็นตี้ที่เป็นงานซะด้วยฮะผมก็เลยโยกมาดักบันไดอีกฝั่งหนึ่งฮะเพราะว่าบันไดฝั่งนู้นเนี่ยมีเพื่อนเราดักแล้ว
โดนนะโดนนะมันจะวิ่งเข้ามานะ
แม่งตี
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นถ้าฝั่งนู้นหน่อย
นี้ของจริงแน่ดิกูว่า
เข้ามา
ของแท้อะพี่ วิ่งขึ้นแล้ววิ่งขึ้นแล้ว
ขึ้นทางไหนวะ
ขึ้นทางพี่แบงค์ขึ้นทางพี่แบงค์
น็อกตัวน็อกตัว
สวยสวย
สวยครับสวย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  อีก3%ผมจะมีสแกน
ข้างล่างยังอยู่ข้างมาข้างบนตัวหนึ่ง โดดอยู่ข้างล่างวะ ลงไปหมดเลย
ผมลงมาผมลงมา
เพิร์ดลงเลยเหรอ พี่ตามพี่ตาม
น็อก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 ข้างนอกตัวหนึ่ง
เจ็บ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  จะฉีดตัวเองเหรอ
หมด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 
เฮ้ย
แล้วผมมาโหดไง
วิ่งติดอยู่
อุ้ยของยังดีอ่ะตีเนี่ย อิ่มอิ่มไอ้แบงค์อิ่ม
ใช่ไหม โอ
อยากได้อ่ะอยากได้อ่ะ
้
เออแบงค์ได้คลิปไงแบงค์ได้คลิปแล้วไง
แต่มาดู M4 ตัวนี้นี่มาดู M4
ไอ้แบงค์เก็บหมดไอ้แบงค์เก็บหมด
CURS Channel อ๋อเออถ้ามันล้มแล้วผมยิงจะเป็นชื่อพี่เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมใช่ไหมน่าเห็นไหมตาเจม
ใช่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 
โอเคโอเคโอเค
แบงค์มัวศพ
ถือว่าเรารู้กันใช่ปะ
ในตัวนี้นี่ M4 ตึงๆเลยโอเคโอเค
ถือว่าเรารู้กันแล้วนะ
ตัวนี้โคตรดีอะพี่ M4 แม่งแต่งอย่างดีอะ
ก็สรุปนะคนดูต่อให้แบบเรายิงน็อกอะแต่ว่าเพื่อนมาซ้ำเราก็ได้คิวอยู่ดี เป็นไงสบายแล้วแบบนี้
ดึงเลยป่ะ พี่เจมส์ดึงเลยป่ะดึงเลยป่ะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นคลิปกูคลิปกูน้องคลิปกู
<laughs> คลิปเขาคลิปเขาคลิปเขา
คลิปกูคลิปกูน้องคลิปกูใจเย็นน้อง
เขาให้เรามาแล้วอิ่มใช่ตาแบงค์อิ่ม
เออ
เขาให้เรามาแล้วจิมปล่อยเขาไป
เอาตัวนี้ดีกว่านี้
เราไปหาเปิดของดีกว่าไป จิมจิมมานี่จิมมานี่จิมมานี่ไอ้จิม
ไหนไหนไหน
จิมมานี่เร็ว
อุ้ยเราอะไรมาวะเนี่ย
ว่า
ที่พื้นที่พื้นที่พื้น
ช่าเป็นแสนนี่
เอ๋
เฮ้ยทำอะไรกันเฮ้ย
ไม่มีอะไรพี่
นะไม่มีได้ทำอะไร
โอ้ยช่าของแต่งแบบ
ยิงไม่ช่วยไอ้เหี้ย
เลย
พอตอนรู้กูช่วยด้วย เกมนี้ระเบิดจากการเพื่อนร่วมทีมได้ไหมไม่ได้ครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยครับถูกต้องทำอะไรไม่ได้เลย
เดี๋ยวก่อน
ไปเก็บไม่หมดหรอกเอ้ยเดี๋ยวรอนี่จิมพี่รู้แล้วเราจะทำยังไงกันดี ดึงของแต่งเลย double click จิมเดี๋ยวเราไปรอนี่รอนี่
นี่นี่
รอจิมเออเราเป็นเราเนี่ยบิดจิมทำท่าเดียวกับพี่เลยจิม
พี่แบงค์เอาไหม
หมดแล้ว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 เดี๋ยวไปเอาตัวล่างแป๊บนึง
เออนั่นแหละ ไป เติร์ดจิมตัวล่างของดีน้อง โอ้ปืนเพื่อน ปืนขึ้นชื่อลูกเพื่อนเอ้า หมดแล้ววะเขาเก็บเกลี้ยงวะ
ก็ผมทิ้งไง
เก็บเกลี้ยงจัดอะหมวกเพื่อนไม่เก็บ
อะไรเรา
ซ่อมเกาะ
โอ้ยตัวนี้อย่างดีอ่ะน้องๆ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
โอ้โหดูดิ
นี่พี่เจมส์เอาไหม หนังสือรวมภาพดาราดิ
เอาจิมแจวแจวแจว อุ้ยบอท 85 จิม
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ย
อันนี้ช่อง20อันนี้เท่าไหร่อ่ะ18โอเค
เขาลงไปไหนแล้วไปตามเราอะจิม
เออผมซ้อมก่อนไปนะไหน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 
เออคนไม่มีใครมาหรอกน่าจะหมดแล้วแหละ อ๋อไอตัวข้างล่างไง โอ้อีกตัวหนึ่งอะไรอะ
เอาไปไงวะนะ
โอ้ M249 เอ็มเคิร์ดแต่งเต็มจัดอะ
ใช่หรอ
ข้างหลังอะกล่องหลังเนี่ยเอ้ยจิมอย่าหยิบนะ
โอ้ อันเบลเลอร์เลย
โอ้เราเอาไปไม่หมดอ่ะผมเอาไปไม่หมดแน่เลย
เออ เออก็เก็บให้เสร็จเลยที่เหลือเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ผมเอาไปไม่หมดแน่เลย
เอ๊ะ
ทำไงดีวะคนดู แล้วก็มี อีแรงรอจ้องของเราอยู่
<laughs> เฮ้ย MP5 ไปไหนอะ
อยู่กับผมไงครับเอเบียผมก็
จิมไว้นะจิม
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม้
โอ
ของดีของดี
M249 แสนกว่า
เออเขาชุบเสร็จแล้ว
M4 แสนกว่า โอ้ของโคตรดี
จริงดีจริง
เอาอะไรไปได้บ้างวะเนี่ยนะของฟ้าพวกแกเอาไปหมดเลยเพราะว่ามันไม่เหลืออะไรแล้ว ที่ผมจะเก็บไปได้ อุ้ยของม่วง
โอ้
เฮ้ย
เชี่ย
กระสุนไอ้จิม ไวจริงเลย
เอาไปยังไงดีวะ เอาไปไงดีวะ
พี่เก็บได้นะ
ไปไงดีวะ
ผมเก็บได้นะพี่
เออเออเออ อีแรง
เอ้ยแม่งดูเขารอกันดิเขารอแบบ
อีแรงจัดอะ
รูปปากอ่ะ
หวานเจี๊ยบอะ
หวานเชมหวานเชม
หวานเจี๊ยบกันใหญ่เลย FMG เอาออกไปก่อน อ่าฮะแล้วผมเก็บได้ไง โทษทีว่ะพี่ผม เอ้า เหี้ย M249 กูไปเอ๊ะไอ้นั่นกูไปไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
โอ้หายนะนี่หาย นี่หายนะครับหายนะครับ
เก็บได้ไหมเก็บได้ไหม
เก็บได้ไหมหรอ
โอ้ของฟ้าเก็บได้ใช่ไหมของฟ้าเนี่ย
เก็บได้เก็บได้ของฟ้าเก็บเลย
ไอ้หมอนี้พกของฟ้าเต็มเลย
แม่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตานี้เนี่ยยิงมันมากๆครับแถมอิ่มคุ้มค่าอีกต่างหากกระสุนก็เสียไม่เยอะเพราะเราใช้รูดเนื้อราคาถูกยังไงล่ะเอาเป็นว่า gameplay เกมแรกก็ประมาณนี้ละกันนะฮะเดี๋ยวเราไปถอนกำลังโดยใช้เงินกันดีกว่าครับจะได้รีเกมใหม่เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเกมหน้าเนี่ยเราเนี่ยจะรวยหรือเปล่าและเกมเนี่ยเราจะออกเท่าไหร่
อืม เอามาต้องจ่ายแยก
มีตังค์ปะล่ะ
ใช่เหรอ
มีอยู่พี่ ไม่มันเอาเงินในไอ้นี่ดิเงินหน้าล็อบบี้มาจ่ายเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เงินในภารกิจฟ้า
ตังเงินทำ quest เงิน quest อะเห็น quest ฟ้าไหมน่ะรางวัล 10,000อะ
เอา quest
พี่ไปทำไว้ตั้งแต่ตอน
มันได้คนละหมื่นไงมันจะได้คนละหมื่นมันไม่ใช่ได้คนเดียว
ต้นเกมแล้ว quest ฟ้าที่พี่ไปยิงตอนต้นเกมตอนที่พวกเองพยายามปีนตึกกันน่ะนั่นแหละ
เออ
<laughs> อะไรคือทำเกมอยู่ <laughs> คนอื่นทำ
เออพี่ไปทำ quest อยู่ พี่เดินเกมไม่รอหมดแล้วนี่ เหลือแต่คนยิงให้พี่อย่างเดียว
อิ่ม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 ไม่ทำอะไรเลยอิ่มอิ่มอิ่ม
อิ่มอิ่ม850,000อิ่มจัดอะ
อุ๊ย 800,000เลยเหรอ
โอ้โห
เออขนาดแบ่งของให้อำเคยแล้วเนี่ย
ล้านหนึ่งอะคิวไป7 ตัว่เป็นไงล่ะ
นี
แบบโหดจัดอะ
เออช่วงชิงและชิงหนี
วิ่งขวาหรือวิ่งซ้าย
ขวาเลยขวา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 คอนเทนเนอร์สีแดงนู้นน่ะเข้าทางนู้น
นั่นไงกูว่าแล้ว
อุ้ย
อุ้ยแม่งเกิดแม่งเกิด
ดาวหนึ่ง
สวยน้อง
อีกตัวอีกตัวอีกตัวอยู่นู่นอยู่
mark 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 mark
อ๋อขวา
เจ็บสวย
น็อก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 
น็อกอยู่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  ข้างกำแพงพี่ข้างกำแพง
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ระเบิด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  อีกอันนึง
ผมสไนนะผมประชิดไม่ได้นะ
ตาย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 
สวย
สวยครับสวยสวยสวย
เป็นกล่องเลยเป็นกล่องเลยเป็นกล่องเลยหมดหมดที่นี้หมด
หมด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 
ยึดตัวแรกเปิดมาโคตรคมอ่ะยิงปั้งเข้าหัวเลย
สวยน้องสวยสวยสวยแบบนี้แหละที่พี่ต้องการ
อ่ะกล่องอ๋อนี่ไง เอาเซ็ตบัตรพี่ โอ้โหหลุดเลยอะ โอ้ยแต่ได้อยู่มียามีอะไรให้อยู่
เอ๊ะต้องรีบเข้านะแต่เจมเข้าไปก่อนก็ได้ไปเดี๋ยวผมเคลียร์ของรีบไปดีกว่า
มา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 แล้วมาแล้ว
ได้แล้ว
รีบเข้ามาเด้อ
ใครตึ๊ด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 อยู่บนหัวผมนะ
พี่
เราได้เปิดเซฟแล้วคนดู
พี่เปิดห้องกุญแจอยู่น้อง
ของอะไร บอกผมมา อุ้ยจะได้
ห้องการ์ดห้องการ์ด
เฮ้ยมาแล้วนะ
อุ้ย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  บอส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  โอ้โอ้ my god
ก็บอกแล้วบอสโหดจัด
เผาใส่ผมเนี่ยมัน โหดจังวะ
น็อกหนึ่ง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 
อยู่ตรงไหนพี่แบงค์
อยู่ข้างบนชั้นสอง
ตัวแรกที่ยิงไปเนี่ยยังน็อกอยู่ฮะแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาเนี่ยเข้ามาด้วยหรือเปล่าไอตัวผมเนี่ยก็อยากฟาร์มครับแต่ว่าเดินเช็คก่อนดีกว่าขืนเราฟาร์มเพลินๆโดนเพื่อนเขาดักลูดตายเนี่ยก็ไม่คุ้มครับไปคนดูเดี๋ยวเราไปเช็คกันดีกว่าครับ
ข้างบนอะไรอ่ะ
จบพี่คน
น็อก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 
สวยสวยสวย โอ้ยิงไปแม่ง หมดแม็กอะ
น็อกอยู่นะเนี่ยน็อกอยู่นะเนี่ย
โอเคโอเคโอเค แล้วเราก็นึกว่าตาย
บอสมีของม่วงด้วย เดี๋ยวข้างล่างเคลียร์ น่าจะ
ค่อยๆไปเนาะ ค่อยๆดันไปแล้วอะ ระวังระวังมี
ตาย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 
ตาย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 สวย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 
เฮ้ยแล้วผมมันของจริงไง
กล่องแล้วกล่องแล้วกล่องแล้ว โอ้เจเม็กยิงครึ่งอ้าวครึ่งแม็กต้องมีอะ ขี้รัดว่ะ
โอ้โหร้องกีรัสอยู่ข้างหน้านะคนแบบปุนก็จ้าร้องกีรัส
พี่อยู่ข้างหลังนี่พี่ก็ยิงโอ้โหดูตีไหม
โอ้โหไม่ดูครับ ไม่ดูหรอก โอ้โหปืน
เออไปหาที่ฟาร์มดีกว่าหมดแล้วปะหมดแล้วมั้ง
หุยเชี่ยกระเป๋าทอง
อุ๊ยตัวนี้ดีอยู่นะเนี่ยพี่ของใครอ่ะ
กระเป๋าทอง
ของแม็กหมดอะ
ของเคิร์ดหมดอ่ะพี่จะบอก
เยสเคิร์ชแนล
ของเคิร์ดหมดอ่ะเคิร์ดยิงหมดอ่ะ
กดออกแม่ง
เอ้า งงเงี้ยเหรอเราอ่ะ
พี่กดออกทำไม
<laughs> มันหมุนยังไงวะ
มีเสียงอีกแล้ว
เออไม่เสียงมา
นี่ใต้เท้าเลยเนี่ย
อุ้ยของดีนั่นตัวเนี้ย
ข้างหน้าข้างหน้า คนแบงค์คน288หน้าพี่
เอาเลยสองตัวไม่รัด
อุ้ย
เจ็บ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 
ฮะ หิวให้หิวให้หิวให้
มันถอยมันถอยมันถอย
มีตะแกรงอีกปะ
ผมมีอัศนัยนะ ไม่มีแล้วพี่ผมสแกนไปแล้ว
อยู่ล่างอยู่ล่าง
มันล้มมันหนีมันหนีระเบิดพี่ ขวา มันล้มนี่ โดนระเบิดพี่แน่เลย เป็นกล่องวะ
ไม่เป็นดิ
ไม่นะพี่
เดี๋ยวผมลักพาตัวมันก่อนพี่เดี๋ยวผมลักพาตัวมันก่อน
<laughs> โอเค
<laughs>
<laughs> มึงตามเพื่อนมามึงตามเพื่อนมา <laughs> ผมลักพาตัว
โอเคโอเค เออ
เกมอยู่ไหน
มันก่อนผมลักพาตัวมันก่อนไปตามเพื่อนมาเดี๋ยวนี้นี่แหละอยู่ในห้องนี้เอาไป
มีกระสุนปะ
เอาผมวางให้
ไหนวะ
นี่เอา
โอเคโอเคเนาะ โอ้ยปืนดิ
ตัวนี้ก็มีอีกตัวนี้พี่กำลังมา
กูยังไม่ได้เก็บของไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
โอ้โห8-5เต็มเลยวะ
สุนอะไรวะเนี่ย สุนยิงขาเหรอ คือกระสุนอะไรวะคนดู
เฮ้ยเอ้ยอาวี เก็บของอยู่ อยู่ตรงส้มเลยตรงที่แบกมากองนั่นแหละ
น็อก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 
สวยสวยสวยไอหมอ
เฮ้ยตายเลยตายเลยเป็นกล่องเลย อะไรอ่ะอุตส่าห์เบรกมาให้ก็เกก็
ก็สวย
โอ้โหยังมาตายอีกเนาะ
ไม่ได้ยิน นึกว่าเสียงเพื่อนวิ่งอะดิไม่ได้ดูคลื่นข่าวเลย
อะไรครับสมกับเป็นเจมส์ปุ๋ยจริงๆโอ้
<laughs> เอ้ยกำลังแซบๆของเลย
โอ้
เราสับออกได้เลยเนี่ยจริงๆอ่ะ
ได้ได้ได้เราฟาร์มก่อนก็ได้เนาะไม่ต้องรีบ
ผมเพิ่งได้แสนเอง
ไม่หมายถึงถ้าแบบฟาร์มแล้วสับออกตรงนี้ได้เลยอ่ะ
นั่นเอง อู้เชื่อ ตัวนี้โคตรดีพี่แบงค์
อันตรายว่ะ
อยากได้หมวกอ่ะ กลับเลยขโมยเลย
ไปละไปละไปละหนีก่อน ครั้งเท่าไหร่แล้วโอ้โหเพิ่งเล่นได้ไม่กี่ตาเองครับวัยรุ่นน่าจะ เกือบ 10M แล้วมั้ง
<laughs>
กำลังแบบ ฟาร์มอยู่ โอ้โหไอตัวนี้ แม่งไม่มีอะไรดีจักอย่าง
มีซ่อมเกาะไหม พี่มีนี่หว่า
ผมเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้
พี่มีพี่มีพี่มี
เออตรง อีกเซฟมันอยู่ตรงไหนพี่ที่มันต้องใช้คีย์การ์ด
พี่เปิดไปหมดแล้วคีย์การ์ดมีข้างบนนี้แหละอยู่แถวๆที่ ชุดแรกที่แบงค์ยิงอะ ห้องนั้นแหละ
ของผมมันคีย์การ์ดอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเอ้า ทิ้งกระสุนไปไหนวะ
อุ้ย ที่ซ่อมกงซ่อมเกาะ ข้างล่างเสียงอะไรก็ไม่รู้นะเต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อืมอืม
อุ้ย
ตัวนี้พี่แบงค์ไม่เอาเหรอ
ของม่วง หมดแล้วพี่เอาไปหมดแล้วมันเหลืออะไรด้วย เชี่ยใครเปิดประตูมา
<laughs>
แม่ง
ข้างล่างน่าจะบอท
ตกใจหมด
ไปฟาร์มใต้ดินอะไปเอากล่อง skin ปืนมายังแอมเคิร์ด
เอามาแล้ว ผมไวกว่าที่แกคิดอีก เฮ้ยมันจัดของให้เราเลยนี่หว่า เนี่ยตรงนี้ก็มีนะหลีกม่วงเนี่ย
อ๋อนี่ไงต้องใช้คีย์การ์ดเข้านี่ได้ละ ไหนไปดูซิ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะโค้ก 80,000 นี่เท่าไหร่อ่ะ
อู้ เชิด
แสน สุนเวลอะไรวะ นัดละ30 บาทเอาไปทิ้งไกลๆไป เล่นแล้วคันว่ะนัดละ30อ่ะกระสุนอ่ะ
เหมือนไม่ถูกโฉลกใช่ไหม อ๋อ
คืออะไรอ่ะบอทเหรอ
มีกล่องซ่อมไหมพี่ซ่อมเกาะ
มีน้อง
ทิ้งหมดแล้ว
เฮ้ยเชี่ยคนนี่หว่าพี่
ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
ข้างล่างเลย เฮียกูตกใจหมดไอ้เปรต
อ๋อนี่ไง
เออเออเจอแล้ว อยู่ข้างบนสองคนนะ
ข้างล่างพี่ข้างล่าง
ไม่บนพี่อยู่ใต้ดิน <laughs> ริมหม้อ
น็อกหนึ่ง
สวยจิม
น็อกสอง
สวย
ลงหนึ่งสวย
หมด
พี่แบงค์อยู่ไหน
ไอจิมยิงไปหนึ่งไม่ใช่เหรอ
หมดแล้ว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 เป็นกองหมดแล้ว
โอ้ยอย่างแน่นน่ะ
โอ
ตัวนี้ไม่ค่อยฟาร์มถึง
้ยเชี่ยแน่นจัด เชี่ยมันมีมีด skin ด้วยว่ะน้อง แบบของโคตรดีอ่ะ
สับเลย
โอ้ยของแบบ
เดี๋ยวดิ
ของดีจัด
เสร็จใหญ่เสร็จใหญ่
เซตใหญ่เซตโตแบบหมวกหูดับด้วยอะเจมส์ของจริงอ่ะ
เก็บอะไรไม่หมดบอกละกัน
มีเหลือแต่ลิกอ่ะผมบอกเลยถ้าเหลือก็เหลือแต่ลิกอ่ะ
พื้นที่ไม่พอ ไปฟาร์มมาเริ่มทิ้งยาหมดแล้วนะเจมเมก <laughs>
กระสุนสามนี่ขายได้นี่
อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครลงมายิงบอทไฟแล้ววะ
ผม
และในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนี่ยไปลงโหมดแสนกันดีกว่าครับ บอกได้เลยนะครับว่าเดือดสุดๆ เอาจริงๆก็ลงมาเรียบร้อยแล้วแหละ เหลือแค่ว่าตัดให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ แต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะกดออกจากคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เกมนี้มีแต่ตะขบไหนไม่มี thermal ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันครับผู้รู้รบกวนตอบหน่อยครับวัยรุ่น
ไอ้โรเรียนนี่เหรอ
ขายเป็นเงิน cash ได้ เนี่ยมันก็มีเห็นไหมคนเขาก็มีคนรู้แล้วไงเขาก็มาบอกว่ามันมีแบบของบางอย่างขายเป็นเงิน cash ได้คืออะไร